สวยมากเลยค่ะ ลูกหลานชาวบ้านแมดนะคะระดับประถมศึกษาทั้งนั้นเลยนะคะ ไล่ลำตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หกเลยนะคะ ตรงข้างหน้านี้นะคะก็จะมี บวงสรวงพญานาคก็มีเครื่องเส้นไหว้นะคะหมากผู้บุรีเหล้ายานะคะอุดมสมบูรณ์นะคะผ่านแว่นบูชา แล้วก็มีบั้งไฟบั้งไฟแสนนะคะมีพญานาค อ่าน้องออม อ่าน้องออมกับน้องอะไรนะนี่อยู่บ้านหน้าโรงเรียนหน้าวัดนี่ นาวานะคะน้องออมกับนาวานางไอนะคะคนสวยจ้องนางไอตลอดกาลนะคะนาวา หลบแล้วบังกระโพกสิวายได้จะไปไกลคู่เป๋าถอย อ๋อ อ่ามีหลายสี แดงเหลืองเขียวเวลาเลนสีได้บ้านเลนแสงสีที่บ้านแม่อ่ะโอ้โรงเรียนเมืองเชียงขวัญอ่ะในบ้านแม่ ค่ะบังไฟแสงสีบ่ธรรมดา ครอบเราเลยค่ะครอบเราโอ้ยน้ำมันนี่เป็นน้ำวิเศษไฟเม็ดไฟ โปรยโปรยดอกไม้มงคล โปรยดอกไม้มงคล โปรยนะคะโปรยไม้มงคล ได้แก่ดอกดาวเรืองจะได้เจริญรุ่งเรืองบ้านแม่จะได้เจริญรุ่งเรือง นะคะ ตอนนี้คารวะนะคะโดยแม่ย่านางทั้งสอง เสร็จแล้วก็วางพานบูชานะคะ วางพานบูชาของแต่ละนางรำนะคะคารวะ คารวะ พญานาคนะคะพญานาคซึ่งเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่นับถือนะคะ เพื่อจะ ควงฟ้าขอฝน ควงฟ้าขอฝนให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลนะโรงเรียนเมืองเชียงขวัญจะปลุกบั้งไฟจะจุดบั้งไฟให้ถึงพญาแถนอ้าวนะคะร่ายรำแล้วนะคะ
เอาพี่น้องเบิ่งความเดียงสาของลูกๆเด้อ อันนี้ เขาจะพอไปไปเบิ่งทวงทาความงาม เป็นความไร้เดียงสาของลูกๆของเด็กๆซึ่ง บ่งบอกได้ว่า
ประชาสัมพันธ์นะคะโรงเรียนเมืองเชียงขวัญที่จริงจะทำโครงการ
ได้อบรมบ่มนิสัยมาได้ด้วยดีนะครับ
เรียกน้องคืนโรงเรียนนะคะแต่ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ ลูกๆของเรานะคะก็คืนมานะคะคืนกลับมาสู่รังแล้ว นะคะตอนนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามคนนะคะ นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนเมืองเชียงขวัญซึ่งบริหารจัดการโดยท่านผู้อำนวยการอัชราพรเงางามนะคะผู้อำนวยการคุณภาพจริงๆค่ะ อ่า ลูกหลานไผ่เบิ้งเอาเด้อลูกหลานไผ่เบิ้งเอาเด้อ คุ้ยจ้าหน่อยกับบ่ธรรมดา อ่า อ่า อ่าให้ย่าควายน้อยหน่อยให้ย่าควายน้อยหน่อยใบเขียวเขียว จ้า ขอบคุณค่ะท่านแม่ผู้ใหญ่บ้านทั้งหลายคุณแม่ อ่าคุณแม่ก็ให้ย่าควายน้อยนะคะควายน้อยยังสิล่ะค่ะเป็นก้าน้อย คุณแม่บางอ่อนให้ก้าสีแดงแดงนะคุณแม่บางอ่อนให้ก้าควายน้อยสีแดงแดงจ้า ขอบคุณค่ะ ควบคุมโดยพี่หำนะคะพี่หำไม่หนีจากโรงเรียนนะคะพี่หำดูแลน้องชายอย่างอย่างดีเลยค่ะพี่หำจะไม่ห่างโรงเรียนนะคะ คุ้ยคุ้ยจากกับสองคุ้ยจุนจานจักน้อยกับอดเอา เทียบแล้วก็คือเมล็ดพันธุ์ข้าวกล้า
เอาสวดนะครับสวดนะ
คือเขาเห็นหน้านี่ล่ะ สวดให้โรงเรียนเมืองเชียงขวัญด้วยค่ะ
เอาครับ
เมล็ด